ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องฟองไฟสุขุทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับวันนี้เป็นเสนอเมนูเป็นซอยจุ๊ดอกจอกงัวพี่น้องเป็นดอกจอกงัวธรรมชาตินะครับผมเป็นดอกจอกงัว2สีครับผมอันนี้คนละตัวนะครับนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งอันนี้ไม่ได้ฟอกนะครับเป็นสีเหลืองๆเองนะครับผมเป็นน้ำตัวงัวพี่น้องพร้อมแจ่วขมๆครับผมแจ่วเพี้ยต้มพี่น้องครับใส่ดีสดมานำแล้วก็ผักสดครับผมมา บอกลายย่างผมแซ่บๆน้ำกันคำแรกแยกมัน มาเอาสีดำก่อนนะครับ บริหารมาพี่น้องกันไกลตัดออก นะครับ โอ้แจ่วอย่างหัวตัวเลยพี่น้อง แจ่วไก่บ้าง หัวตัวครับ กรุบกรุบรสชาติดี กรุบกรุบแต่ว่าแจ่วนี่สุดยอดเลยความขม แต่ว่าขมอร่อยมาก แซ่บพี่น้องแซ่บ สีขาวครับ ไม่ใช่สีขาวมันเป็นสีเหลือง มันไม่ได้ฟอกกับเป็นงัวดอน <laughs> มาครับ กรุบดีขนาดตอนนี้ครับ แซ่บมาก ขออนุญาตหนีบนะครับนะหนีบก่อน ตัดก่อนเพื่อความสะดวก <laughs> มาครับ หั่นไปน้ำกินไปน้ำพี่น้อง เจียวไปย่างหัวตัวมัน เขียนย่างเดียว พี่น้องว่ามันอะไรคือห้างมิมบ่ <laughs> เหมือนรังผึ้ง แจ่วนัวมาก เข้มข้นแฮง หอมสะระแหน่ครับพี่น้อง หอมมาก เข้ากันมากกับสะระแหน่ โอ้ เสียงนกเสียงกาหลายๆ เสียงธรรมชาติพี่น้อง <laughs> อยู่ในป่าในสวนนะครับเนาะ ห้องเป็ดพี่น้อง กินโดนไปโดนไปเผ็ด ขึ้นเรื่อยๆ กรุบกรุบอย่างดีพี่น้อง อีกาเป็นฝูงเลย อีกาอยู่นี่ ฝูงบักใหญ่พี่น้อง มาครับ ทั้งกินทั้งไห้บัด หอมครับพี่น้อง เป็นงัวเป็นบาทนะครับ หอมแบบทีเดียว จัดไป ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บได้มีคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินบ่มากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันนะผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ทางพ้อคลิปหน้าครับผม